เพราะว่าสำหรับวงการนี้การที่เราแตกต่างหรือว่าการที่เรามีความ unique เนี่ย มันเป็นสิ่งที่พิเศษมากค่ะ แล้วมันสอนให้เซียได้รู้ว่า พวกเราทุกคนมีความสวยในรูปแบบของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอบคำถามได้แบบมงลงนะคะว่าความแตกต่างเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้ตัวเองโดดเด่นไม่เหมือนใครก็เอาใจทั้งกรรมการและคนดูไปเต็มๆค่ะจนคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวด Asia Star Model Festival Face of Thailand มาครองได้สำเร็จนะคะสำหรับนางแบบสาวเซียอนาสเซียค่ะแต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้นะคะไม่ง่ายเลยจริงๆเธอบอกว่าเคยโดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กนะคะทั้งเรื่องสีผิวทรงผมอาศัยว่าผ่านประสบการณ์เดินแบบมาเยอะพอสมควรค่ะแถมเคยเข้าร่วมแข่งขันในรายการ The Face Thailand มาแล้วก็เลยรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ข้อด้อยนะคะกลับทำให้มีความมั่นใจกล้าที่จะโชว์ความเป็นตัวเองมากขึ้นค่ะ มีอีกส่วนหนึ่งการประกวดนะคะของฝ่ายชายก็มีนะคะซึ่งผู้ชนะของเวทีนี้ค่ะก็คือคุณบิ๊กบอสณัฐกิจนะคะบอกเลยตัวเองนี่แหมเคยเป็นคนขี้อายมาก่อนบอกว่าสิ่งแรกของการจะเป็นนายแบบได้ก็คือต้องกล้าที่จะก้าวออกจาก safe zone ค่ะ
เราไปดูแฟชั่นโชว์เนี่ยเราเห็นเขาเดินแบบแล้วเรารู้สึกว่าเขาสวยจังเลย เขาอยู่บนนั้นไฟทุกไฟมันสาดมาที่เขาทุกสายตาจับจ้องมาที่เขาเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นแบบนั้นบ้างจัง ก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราต้องทำค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ให้กับเราในหลายเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ศักยภาพในการเดินแบบการโพสต์ แล้วก็ในเรื่องของมุมมองความคิดด้วยค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าแต่ก่อนเนี่ยเซียรู้รู้สึกว่าสังคมทำให้เซียมองมองเซียว่าเซียไม่สวย แต่ว่าพอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันปรับเปลี่ยนละ
ก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองใช่ครับแล้วก็ทำให้ผมอะเอ่อปรับปรุงตรงนี้มาเยอะเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพูดเพราะแต่ก่อนผมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องเลยใช่ครับเรื่องการพูดการเดินบุคลิกภาพต่างๆครับใช่แล้วรู้สึกว่าวันเนี้ย เราจะได้ออกมาใช้ตรงเนี้ยเต็มที่ ที่เราทำมาประจำอะครับ
ปีนี้นะคะเวทีประกวด Asia Star Model Festival Face of Thailand คัดเลือกผู้ชนะทั้งหมด สาม คนค่ะเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดบนเวที Face of Asia เฟ้นหานางแบบชั้นนำของเอเชียนะคะซึ่งถ้าถามว่าโมเดลจากไทยมีโอกาสบนเวทีอินเตอร์แค่ไหนฝั่งผู้เข้าประกวดเองบอกว่าค่อนข้างมากเลยนะคะเพราะว่าคนไทยแหมไม่แพ้ชาติอื่นแน่นอนค่ะเพราะมีเสน่ห์เฉพาะตัวสามารถ present โจทย์ได้หลากหลายที่ผ่านมาก็มีรุ่นพี่หลายคนนะคะที่ได้ไปเดินแบบบนเวทีระดับโลกกันมาแล้วค่ะ
โดยปกติแล้วเขาก็จะแบบคิดว่าโมเดลจะต้องหน้านิ่งๆ หน้าแบบไม่ยิ้มไม่อะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ เอ่อบาง part บางเอ่อ topic เอ่อเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ บางโจทย์ที่ได้รับ โมเดลก็ก็มียิ้มได้ ซึ่งแบบเราก็มองว่าเสน่ห์ของคนไทยคือรอยยิ้มเลย คนไทยสู้ได้ แต่ว่าต้องแบบ ต้องสุดตัวสุดๆเลยเออซึ่งเรามองว่าอันเนี้ย เป็นโอกาสอีกหนึ่งขั้นที่จะแบบไป world ได้
ก็รู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยมีศักยภาพมีความสามารถค่อนข้างพอสมควรและเด็กสมัยเนี้ยผมว่าเขากล้าแสดงออกแล้วก็มี mindset หรือว่าแนวความคิดเขาว่าค่อนข้างที่จะดีขึ้น และก็เชิดชูความเป็นไทยเนี่ยมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองฮะ
การประกวด Face of Asia จะมีขึ้นช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ผู้ชนะบนเวทีนี้นะคะจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับโมเดลระดับโลกด้วย โดยตัวแทนจากไทยทั้ง สาม คนนะคะ จะเดินทางเข้าค่ายฝึกอบรมกันเป็นเวลา